พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Devil May Cry Peak of Combat เกมมือถือแนว Action Hack and Slash จาก Devil May Cry ของแท้นั่นเองครับ ในเกมนี้เราจะสามารถจัดทีมได้ 3 ตัวละครครับ และก็ลงไปสู้กันแบบทีละตัวนะ และมี Quick Time Event ด้วยครับ กดถูกจังหวะออกไปช่วยกันโจมตีได้อะไรได้นะครับ หรือแม้กระทั่งกดหลบถูกจังหวะก็มีการ Slow Motion และ Counter Attack ได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น co-op ล่าบอสกับเพื่อนหรือว่า PVP อะไรแบบนี้ก็มี ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการผ่าน store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และที่สำคัญเลยคือมีภาษาไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเปลี่ยนได้ที่ตั้งค่าเลยครับ หน้าจอหลักด้านซ้ายล่างเลยครับ เข้ามาปั๊บจะเจอตรงนี้เลยด้านขวาครับ ภาษาไทยเขาจะใช้คำว่าอักษรไทยนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูการเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับ พบกันที่ด่านน้ำแข็งที่เดิมครับผมมามีหินกลิ้งด้วยนะฮะก็จริงๆแล้วเราสามารถกดบริเวณด้านซ้ายได้เลยนะ มันจะเดินไปให้เลยนะครับ แต่ว่าบางทีมันจะมีของซ่อนอยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันจะไม่เดินไปให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เล่นเองบ้างนะครับผมเดี๋ยวดูหินกลิ้งก่อน จะไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะอ้าวเวรกรรมวิ่งติดขอบอีก โดดโยกได้ไหมเออได้โดด2จังหวะได้เนาะ โดด2จังหวะแล้วก็ dash เอาโอเค ผ่านได้ครับผม ด้านหลังนั้นมีของอยู่ด้วยครับ ผมจำได้ แต่ว่าเจอศัตรูก่อนครับ มีการตัดฉากเข้ามาต่อสู้แบบนี้ การต่อสู้ก็ไม่มีอะไรมากครับ กดโจมตีรัวๆเลยก็ได้เนาะ แต่ว่ามันจะมี combo อยู่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นของดันเต้คือแตะไว้ครั้งหนึ่งแล้วปล่อยแล้วก็แตะต่อ ก็คือกดปล่อยแล้วก็กดต่อนะครับ combo จะเปลี่ยนไปเห็นไหมแล้วก็จะมีกดค้างด้วย กดค้างก็จะงัดศัตรูขึ้นบนฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นก็แนะนำว่าให้ลองศึกษา skill ของแต่ละตัวละครดู เดี๋ยวมันจะมีโหมดฝึกซ้อมการใช้ skill ด้วย เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกัน จะได้เล่นเป็นครับอย่างของเลดี้อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เลดี้คือโจมตี 3 ครั้งแล้วกด dash 1 2 3 แล้วกด dash มันจะงัดศัตรูขึ้นฟ้าแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงนะเรากดกระโดดยิงเลยก็ได้ กดกระโดดยิงไปเลย แล้วก็เวลาอยู่บนอากาศกด dash นะครับ ก็จะเป็นการพุ่งลงไปแล้วก็ช้อนศัตรูขึ้นมาแล้วก็ยิงต่อ อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือแต่ละตัวละครจะมี combo ที่แตกต่างกันไป โอ้มา map นี้นี่พายุหิมะเข้ากันเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวอธิบายส่วนเสริมที่ยังไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้กันละกันก็คือ skill นั่นเองครับ skill เกมนี้จะมีแค่2ท่านะก็คือตรงเนี้ยเป็นท่าประจำตัวละคร ส่วนในนี้ต้องเก็บเกจก่อนเป็น skill ultimate นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการเปลี่ยนตัวเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆมันจะมีรูปสั่นๆอยู่ด้วยใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนตอนที่มันสั่นๆเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนตัวออกมาเขาจะช่วยโจมตีด้วยคือไม่ได้เปลี่ยนมาเฉยๆอะถ้ามันไม่สั่นแบบนี้คือเปลี่ยนมาก็ไม่ได้มีการช่วยโจมตีเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจัดการเจ้านี่ก่อน ไอ้นี่มันเกาะเยอะใช่ไหมล่ะนี่แน่หวดแตกไอ้นี่ล่ะ นี่แน่ขึ้นฟ้าไปด้วยเลยสบายสบายโคตรชอบเลยเลดี้ <laughs> ถ้าเกิดใครไม่ได้เปิดกระชับปองเลยอะเลดี้มันจะค่อนข้างดีเพราะว่าจะได้อาวุธสีม่วงมาแบบฟรีๆ ประตูเปิดต่อไปต่อได้แล้วนะครับผมนี่แหละคือบรรยากาศการเล่นนะท่านผู้ชมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมีคอนเทนต์อะไรปลดล็อกมาใหม่ก็ค่อยแวะเวียนกันไปทีหลังเอาล่ะคราวนี้มาดูตัวอย่าง boss fight กันบ้างดีกว่าครับผมเจ๊สายฟ้าคนเดิมนะฮะผมจำได้เลยภาค3เราเอากีตาร์จากเธอได้ใช่ป่ะ นี่เป็นนักเวทเนาะก็เดี๋ยวเปลี่ยนเลดี้มาช่วยดีกว่า โดดก่อนโดดก่อน ว้าไปไหน เอ้า โชคดีที่ใช้เลดี้โอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอันนี้มีเกราะอยู่นะต้องยิงเข้าเกราะให้แตกก่อนนะครับ คือเลดี้เขายิงถี่ไงโอเค โอ้เดี๋ยวเปลี่ยน ตอนนี้เจเขาชะงักไปแล้วครับผม ดันเต้มารัวๆ ส่วนเนโรผมไม่ได้ปั้นมานะผมจะเล่นแค่2คน ทำอะไร ผมเข้าไปบวกเลยเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วผมเนี่ย <laughs> บวกรัวๆ กลางโล่อีกไหมอ่ะกลางโล่แล้วเปลี่ยนเลดี้ก่อน โอเคใกล้แตกแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเคแตกแล้วไปดันเต้ หวดเข้าให้อีกหนึ่งดอก แทงเข้าไปดิ แทงเข้าไปแทงเข้าไปอีกนิดเดียวแทง อีกทีนึง เรียบร้อยถ้าสู้ไม่ไหวก็ไปอัปเกรดตัวละครมาก่อนเนาะเกมนี้มันอยู่ที่ค่า CP เป็นหลักด้วย ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับจะเจอปัญหาอยู่2อย่างปัญหาอย่างแรกเลยคือค่าความแข็งแกร่งไม่เพียงพอก็อาจจะต้องไปอัปเกรดก่อนอีกปัญหาหนึ่งเลยคือพิซซ่าไม่พอครับวันแรกๆที่มาเล่นนี่พิซซ่าจะหมดไวมากจริงๆครับก็ลองไปเช็คดูว่าเรามีพิซซ่าสำรองไหมถ้าเกิดไม่มีก็คือจะต้องซื้อเอาเลยแบบนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะรอเวลาให้พิซซ่ามันขึ้นครับ หรือไม่ก็ลองแวะไปดูที่ภารกิจที่มันอยู่ด้านขวาบนนะครับผมมันจะมีให้เรารับพิซซ่าฟรีอยู่แล้ววันละ120แต่ก็ไม่เพียงพออยู่ดีต่อวันนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับอ่ะก็ไปเข้าร่วมคอนเทนต์อื่นๆได้เลยครับดูด้านขวาบนที่เป็นรูปเอกสารกระดาษไขว้ไอ้พวกนี้จะเป็นพวกภารกิจรายวันนั่นเองครับในบางภารกิจอะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้พิซซ่านะครับอย่างเช่นไอ้พวกนี้ลงได้วันละครั้งวันละครั้งวันละครั้งไอ้พวกนี้ก็คือจะเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรนะครับจะไม่เสียพิซซ่าครับแต่ว่าบาง dungeon ก็เสียนะอย่างเช่นอันเนี้ยแดนปีศาจสถิตนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมาลงตอนไหนก็มาลงตอนที่เราลุยในเรื่องหลักไม่ไหวแล้วไงก็จะมาลงตรงนี้แหละเพื่อทำการฟาร์มของอะไรก็ว่ากันไปนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงเรื่องการฝึกฝน skill เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับและท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันฝึกได้หลายอย่างนะครับก็คือเป็นพื้นฐานการเล่นทั่วไปเนาะการ QTE การหลบหลีกนู่นนี่นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการฝึกการใช้อาวุธของแต่ละคนเลยครับผมแล้วก็ฝึกเสร็จเนี่ยได้รับรางวัลเป็นเพชรด้วยนะจะได้ไปเปิดกระชับปองกันต่อเดี๋ยวผมจะย้ายกลับมาเล่นเซิร์ฟเก่าให้ดูนะครับคืออันเนี้ยผมเล่นไปไกลมากแล้วไงกิจกรรมจะมีเยอะมากๆครับก็ที่มีคำถามเยอะกันมากที่สุดเลยคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมได้นะครับแต่ว่าต้องจบบทที่4ก่อนครับวันแรกอาจจะยังเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรรอวันต่อๆไปก็ได้นะครับและการ co-op เนี่ยจะมี2แบบด้วยกันแบบแรกคือสู้ทั่วไปเลยตามปกติไม่มีอะไรพิสดารแต่อีกแบบหนึ่งท้าทายกว่านั่นก็คือต่อสู้กับบอสนั่นเองครับบอสค่อนข้างเก่งเลยครับผมและท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปหาห้องแบบอัตโนมัติเองก็ได้หรือว่าจะสร้างห้องขึ้นมาเองก็ได้ครับโดยห้องนึงเนี่ยจะจุได้ทั้งหมด4คนนะครับใช้ตัวละครซ้ำกันได้นะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดอยากได้โบนัสเพิ่มเติมเนี่ยจะต้องลงกับเพื่อนที่อยู่ในกิลด์เดียวกัน 2 คนขึ้นไปนะ จะได้โบนัสโจมตีกับป้องกัน นอกจากบอสใน co-op แล้วนะครับ ก็จะมีบอสที่เราลงไปสู้คนเดียวด้วยนะ ในระบบ boss hunt และบอสเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยนะครับว่าแพ้ธาตุอะไรก็พยายามหาอาวุธให้มันตรงธาตุกันละกัน แต่ผมเนี่ยไม่มีธาตุน้ำแข็งเลยไม่รู้จะสู้ยังไงเหมือนกัน ส่วนบอสที่มีให้สู้ก็เป็นบอสที่เราเจอตามเนื้อเรื่องนั่นแหละแต่ว่ามันโหดกว่าเดิมเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดเยอะหรือว่าการโจมตีมันจะค่อนข้างถี่กว่าเดิมครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นมาไกลๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่ามันปล่อยบอทได้ด้วยนะ ดูด้านขวาบนที่เป็นรูปดาบไขว้เห็นป่ะแต่บอทมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อ่ะเขาจะเน้นโจมตีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเล่นเองจะดีกว่านะจ๊ะ นอกจากพวกบอสแล้วนะครับก็มีการลง arena ด้วยนะครับก็คือสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองครับมันจะอยู่ในหมวด skill นะแล้วก็ชื่อ Sky Arena ในเนี้ยมันจะมี 4 หมวดด้วยกันแต่ว่ามันเปิดแล้ว 3 อัน อันแรกก็คือสู้แบบทั่วไปนะครับไม่มีอะไรพิสดารอันนี้ก็คือจะเป็น rank match นะครับเก็บแต้มเก็บคะแนนคะแนนสูง rank สูงก็ได้รางวัลเยอะอะไรแบบนั้นเนาะแล้วก็ free spare นี่คือชวนเพื่อนมาสู้กัน 1-1 อะไรเงี้ยทำได้นะครับแล้วผมจะบอกว่า arena ของเกมเนี่ยมันเป็นลักษณะของ fair fight ครับหรือว่า fair arena พูดง่ายๆคือไม่มีเรื่องของการคำนวณของครับเขาจะปรับให้ความสามารถเนี่ยมัน balance กันครับที่เหลือก็คืออยู่ที่ฝีมือและว่าจะเป็นยังไงทีนี้ถ้าเกิดอยากจะชวนเพื่อนมา fight ใช่ไหมครับก็ใช้คำสั่ง free spare ได้เลยครับให้ใครคนใดคนหนึ่งสร้างห้องนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนได้มันมีคำสั่ง invite เห็นไหมครับนั่นแหละก็ชวนกันเข้ามาสู้กันได้เลย สำหรับ arena ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชิงไหวชิงพริบกันด้วยครับเพราะว่าโจมตีแล้วมีการแบบชะงักด้วยเห็นไหมถ้าเกิดชะงักทำไงใช่ไหมครับมีวิธีเดียวก็คือเราต้องกดปุ่มเนี่ยปุ่มเนี่ยเพื่อให้ตัวเองดีดกลับขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เรากลับมาต่อสู้ได้แต่มันไม่ได้กดได้รัวๆไงเพราะนั้นก็ลองดูก็แล้วกันนะครับพี่เกมนี้ก็มันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผมชอบใช้ Lady เพราะว่ายิงจากระยะไกลไง ก็จะได้เปรียบครับถ้าเกิดงัดศัตรูขึ้นฟ้าได้ด้วยนะบอกเลยสบายครับนี่ไงขึ้นฟ้ามาแล้ว ulti ผมเต็มแล้วด้วยใช้เลยแล้วกันครับ ปัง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 โดนป่ะไม่รู้นะส่วน QTE ก็คือเวลาที่เรากดเปลี่ยนตัวนั่นแหละครับเขาก็จะมีการโจมตีสนับสนุนครับเนี่ย combo Lady ทำแค่นี้เลยยิงรัวๆยิงรัวๆพอใกล้จะตกพื้นก็อาจจะกระโดดขึ้นสักทีหนึ่ง พอจะใกล้ตกพื้นนี่ก็กด shift นะครับไม่ใช่กด shift หมายถึงกด หลบอะกด dash อะเฮ้ยดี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  เฮ้ยเดี๋ยวนะเขา ulti เหมือนกันแต่ว่าโดนไปเนี่ยโดนเนาะ ยิงไปยิงไป combo Lady นี่สบายสุดแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมไม่จำเป็นต้องตาย3ตัวนะครับแค่มีตัวใดตัวหนึ่งตายคือชนะเลย โอเคทีนี้เรามาดูกิจกรรมอื่นๆใน challenge กันบ้างดีกว่าครับอันแรกที่เห็นเลยตรงนี้คือการไต่หอคอยนั่นเองครับคือหอคอยของเกมเนี้ยมันจะแบ่งตามธาตุอยู่ด้วยก็คือเป็นพวก physical ก็คือกายภาพใช่ป่ะอันนี้ไฟน้ำแข็งสายฟ้านะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะเข้าไปไต่หอคอยเนี่ยจะต้องจัดทีมให้มันตรงกับธาตุนั้นๆนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือจะเป็น physical คือกายภาพนั่นเองนั่นหมายความว่าเกมนี้ท่านผู้ชมต้องปั้น12ตัวละครเลยนะเพื่อที่จะเอามาลงคอนเทนต์นี้ก็คือหอคอยหนึ่ง3ตัว3ตัว3ตัวกันไปเลยถ้าเกิดว่าเราไต่หอคอยได้แล้วเนี่ยเขาจะมีการผลิตทรัพยากรให้เราอัตโนมัติเหมือนกับแนว idle อีกด้วย กิจกรรมต่อมาอันนี้นะครับ Memory Corridor อันนี้อารมณ์ประมาณให้เรากลับไปลุยเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาจะมี 3 ดาวให้เราเก็บด้วย ส่วนใหญ่แล้วก็คือให้เราจบด่านนั้นเร็วๆ แล้วก็อย่าโดนโจมตีเยอะครับ ส่วนอันนี้ Bloody Parade นะครับ อันนี้อารมณ์ประมาณแนว Survival ครับศัตรูเนี่ยมันจะมาบุกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะวัดกันว่าเราเนี่ยไปได้กี่ wave นั่นเองครับ ซึ่งคอนเทนต์เนี้ยเราจะได้รับหนังสืออัปเกรด skill ค่อนข้างเยอะ ส่วนที่หมุนสล็อตผมก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมนั่นแหละถ้าเกิดเราลุย dungeon ต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเราก็ต้องมาทำคอนเทนต์พวกนี้แทนที่จะไปลงเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับ เอาละคราวนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันดีกว่าครับอยู่ด้านขวาบนเลยที่เป็นรูปการ์ดสีทองทองเหลืองๆนั่นแหละครับผมก็ปัจจุบันจะมี 4 ตู้ครับแนะนำนะเปิดตู้แรกก่อนเพราะว่ามันสุ่ม 40 รอบเนี่ยเราจะได้รับอาวุธ SSR แน่นอนก็คือ 1 ใน 3 อันนี้นั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นตู้อื่นเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องใช้เพชรเลยนะครับไม่สามารถที่จะใช้ตั๋วได้ยกเว้นตู้นี้ตู้นี้ก็คือจะเป็นตู้อาวุธจะมีตั๋วอยู่ด้วยนะครับงั้นก็ไปเปิดตู้แรกนั่นแหละครับตั๋วนี้ก็จะได้ง่ายจากกิจกรรมแล้วก็ผ่านแต่ละบทบทอ่ะจะได้มาอย่างละ10ใบ10ใบ10ใบ เปิดรอบแรกดูเลยครับเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยครับเอาตอนแรกก็นึกว่าเป็นแอนิเมชันการเปิดกระชับปองที่ไหนได้ก็คือเราได้ดันเต้เลยดันเต้ตัวนี้ก็ได้ฟรีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ ที่เหลือก็เป็นอาวุธกันล้วนๆเลยครับ โอเคทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของการอัปเกรดกันต่อเลยละกันครับดูด้านขวาบนได้เลยครับที่เป็นรูปหน้าของดันเต้นั่นเองนะครับผมเลือกคนให้เรียบร้อยก่อนเนาะเสร็จแล้วก็ด้านขวาล่างครับจะมีคำสั่งพัฒนาอยู่นะครับจะมีหลายส่วนด้วยกันเลยครับอันแรกที่เราเห็นเลยคือจะเป็นตราของตัวละครใช่ไหมอันนี้คือการเพิ่มดาวหรือว่าเลื่อนขั้นนั่นเองครับคือตัวละครเกมนี้เลื่อนขั้นไปยัน EX ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวฟรีที่เราได้มาตั้งแต่แรกนะครับแล้วจะเลื่อนขั้นได้ไงเมื่อกี้เราเปิดกระชับปองซ้ำใช่ไหมได้เศษมาก็กดอัพดาวไปได้เลยนะครับรวมไปถึงกิจกรรมบางทีเราก็ได้เศษมาเหมือนกันครับส่วนนั้นต่อมาอัปเกรดอันนี้ก็คืออัปเกรดเลเวลนั่นเองครับกดเพิ่มด่วนเลยก็ได้เขาก็จะอัปเกรดเลเวลให้ไม่เกินเลเวล ID ของเรานะครับตอนนี้ผมเลเวล ID 19 มันก็จะตันแค่ 19 เท่านั้น ส่วนต่อมาด้านซ้ายอันที่ 2 คือศาสตราวุธหรือว่าอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดมีของดีกว่ามาเนี่ยอย่าลืมมากดเปลี่ยนด้วยนะแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยก็มีแค่นี้ก็ใส่อันนี้ไปก่อนกันละกันนะครับส่วนการพัฒนาเนี่ยก็จะมีทั้งการเลื่อนระดับเลเวลแต่ว่าอันนี้มันเวล19 แล้วไงมันก็ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า ID ผมเลเวล19 นะครับแล้วก็ด้านซ้ายจะมีการอัพดาวด้วยอันนี้คือใช้ดาบเล่มเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะมาปลดดาวได้ทำให้ status มากขึ้นแล้วก็ skill ก็จะปลดล็อกมากขึ้นด้วยนะครับส่วนรูปลักษณ์นี่อารมณ์ประมาณ costume นี่แหละครับผมเคยได้อันนี้ที่เซิร์ฟต่างประเทศด้วยนะเข้าร่วมกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้แหละได้มา ส่วนนั้นต่อมาคือการเวทครับอันนี้อารมณ์ประมาณระบบ rune เลยก็คือใส่4อันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเซตเดียวกันหมดจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยอันนี้มันขาดไปอันหนึ่งไงถ้าเกิดว่าใส่ครบ4อันเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาก็ได้เนาะแล้วไอ้พวกเนี้ยมันตีบวกได้ด้วยนะครับก็คือเราแตะเข้าไปเสร็จปั๊บดูด้านขวาล่างจะมีทั้งการเปลี่ยนจะมีทั้งการพัฒนาใช่ไหมครับพัฒนาก็ตีบวกนั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมตีบวกให้มันตันไปเลยก็แล้วกันแค่นี้แหละจบ ส่วนอันสุดท้ายคือ skill ครับแนะนำตัวละครไหนที่เราเล่นอ่ะอัพไปเลยทั้งหมดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าพื้นฐานเขาจะอัพให้เราอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอัพขึ้นไปเนี่ยประสิทธิภาพของมันก็จะมากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับจะมีการติดตั้งหนังสือด้วยนะครับหนังสือก็ล่าบอสได้มานะครับมันก็จะมีหลายเล่มหน่อยก็บวกความสามารถแตกต่างกันไปครับเราเข้าไปดูได้เลยนะครับมันจะมีบอกเบื้องต้นครับบวกความสามารถอะไรและเราสามารถติดตั้ง rune ใส่ในหนังสือได้ด้วยและก็แนะนำให้ติดตั้ง rune ให้เหมือนกันด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีโบนัสด้วยไงอย่างเช่นอันเนี้ยติดครบ3อันเวลาเราโจมตีใส่ศัตรูที่มันเลือดออกอ่ะจะแรงขึ้น 8% แล้วดันเต้ที่ผมใช้เนี่ยคือเป็นดันเต้คนแรกสุดที่ทุกคนมีอ่ะมันโจมตีหรือใช้ skill ไปแล้วทำให้ศัตรูเลือดไหลได้ด้วยก็เหมาะกับหนังสือเล่มนี้เอามากๆเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคอนเทนต์อื่นๆกันบ้างว่ามีอะไรนะครับก็จะมีหน่วยล่าปีศาจจริงๆมันก็คือการจัดทีมแหละแต่ในความเป็นจริงเราจะไปจัดก่อนที่จะลงไปต่อสู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารมาก ส่วนอันที่2คือการส่งนั่นเองครับท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปยังแผนที่ที่เราเคยผ่านมาได้ด้วยนะครับก็คือต้องกดที่ตู้โทรศัพท์นะครับมันจะย้อนกลับไปได้เนาะเผื่อพลาดของอะไรมาแล้วก็ด้านขวาล่างจะมีคำสั่งส่งอารมณ์ประมาณส่งคนไปหาของนั่นเองครับก็เลือกได้เลยครับแล้วก็กดคำสั่งส่งทั้งหมดเขาก็จะเอาตัวละครที่เหมาะสมใส่ให้เราแค่นี้แหละแล้วก็รอเวลาตามที่เขาบอกเมื่อกี้คือเท่าไหร่นะ6ชั่วโมงใช่ไหมนั่นแหละก็อย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันตัวนั้นต่อไปเป็นคัมภีร์ปีศาจก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมนั่นแหละติดหนังสือให้ถูกคนเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของโดยใช้เงินใช่ไหมครับซื้อด้วยเพชรนะครับหรือว่าเข้าร่วมคอนเทนต์ต่างๆมาอะไรเงี้ยก็เอามาแลกของรางวัลได้และเดี๋ยวเล่นไปสักพักมีออกมาเป็นตับเลยเพราะว่ากิจกรรมเกมเนี่ยมันเยอะมาก ช่วงแรกผมก็อาจจะแลกเอาตั๋วกาชาปองไปก่อนก็แล้วกัน ตัวนั้นต่อมา mission สำนักงานอันนี้เนี่ยเขาจะให้เราทำการเลือก quest ก่อนนะครับว่าเราอยากได้ quest แบบไหนแนะนำให้เลือก rank S นะครับแล้วดูของด้วยว่าใช่ที่เราต้องการบ้างหรือเปล่าถ้าใช่ก็กดตกลงไปได้เลยครับด้านขวาล่างเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเดินทางไปยังบริเวณตรงนั้นเพื่อที่จะไปต่อสู้จริงๆนั่นเองครับเขาให้เราทำทั้งหมด3 quest นะเราจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมเป็นตั๋วกาชาปองด้วยนะครับงั้นก็รับให้ครบๆไปเลยก็แล้วกันเนาะอุ้ยอันนี้มี rank double S ด้วย พอเรารับครบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะไปยังไงใช่ไหมอ่ะคลิกเข้าไปที่ quest เลยแล้วกด go ได้เลยครับเดี๋ยวตัวละครเราก็จะ warp ไปเลย warp มาแล้วก็จะเห็นเลยครับมันเป็นเสาแดงๆอยู่ก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะ warp ไปต่างมิติแล้วก็ไปสู้กับ monster ที่เราเลือกเอาไว้นั่นเองครับตัวนั้นต่อมาเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋านี่ก็เอาไว้ดูของแล้วก็ย่อยของนะครับเผื่อแบบกระเป๋ามันจะเต็มอะไรก็ว่ากันไปเนาะมาย่อยทิ้งได้ ตัวนั้นต่อมาทีมล่าปีศาจอันนี้ก็คือระบบกิลด์นั่นเองครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเหมือนกับที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ครับแต่คือเขาแค่ให้เรามาเข้าตรงนี้ได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองครับผมตัวนั้นต่อมาคือการ donate นั่นเองนะครับผมใช้เงินในเกมก็ได้หรือใช้เพชรก็ได้นะครับมันจะได้รับตัวเหรียญกะโหลกมาซึ่งเหรียญกะโหลกเนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยน item นั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งเศษตัวละครขายของอัพเกรดตัวกระชับปองก็มีขายนะ ส่วนอีกอันนึงคือ mission หรือว่าภารกิจกิลด์นั่นเองครับ อันนี้ต้องช่วยๆกันทำนะครับ มีทั้งประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์นะครับ ยิ่งช่วยกันทำเยอะเนี่ยก็จะได้แต้มเยอะแล้วก็จะได้รับรางวัลเยอะมากขึ้นไปด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเลเวลของกิลด์ด้วยนะ ยิ่งเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันจะบวกโบนัสได้มากขึ้นด้วยนะครับ เวลาที่ไปลงกิจกรรม co-op อะ ส่วนคนที่ต้องการจะออกจากกิลด์ก็มาที่ Info ได้เลยนะครับผม แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ จะมีคำสั่งออกกิลด์นั่นเองครับ ส่วนระบบเพื่อนของเกมนี้ก็ add ไว้กันเฉยๆ จะได้แบบชวนกันไปเล่นกิจกรรม Co-op Content ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าไม่มีเรื่องของการท้าฟงท้าไฟกันตัวตัวตรงนี้ทำไม่ได้นะ ต้องไปเข้าตามระบบที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับทำตรงนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก achievement ต่างๆ พวกความสำเร็จไอ้พวกนี้ก็คือลองเข้าไปดูนะ เวลามันขึ้นจุดแดงๆ ก็เข้าไปรับรางวัลกันได้เลยครับผม พูดถึงของฟรีเนี่ยท่านผู้ชมลองดูพวกที่มันอยู่ด้านซ้ายบนด้วยก็ดีนะครับ คือมันจะมีพวกกิจกรรมต่างๆอ่ะอย่างเช่น login 14 วันจะได้ชุดว่ายน้ำของ Lady แน่นอน แล้วดูไอเทมรายวันดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อีกแล้วคูณ 10 เปิดกระชับปองกันได้อะไรแบบนั้นนะฮะมีวันที่ 6 ด้วยได้เปิดกระชับปองตู้อาวุธนะครับก็ขอให้ได้ SSR กันทั่วหน้ากันละกันนะครับส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็อยู่ที่ด้านซ้ายล่างเลยครับ หัวผมมันน่าจะบังอยู่นะ มันจะเป็นรูปฟันเฟืองเลย แต่เข้ามาเสร็จปั๊บจะเจอเรื่องการสลับภาษาก่อน ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมนั่นแหละ ทีนี้มันจะมีด้านซ้ายคือการตั้งค่ากราฟิก อันนี้คือผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะ แล้วก็ปรับ frame rate 60 fps ด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้ใช้ทรัพยากรมากมายนัก ส่วนการควบคุมนะครับ เกมนี้ก็สามารถที่จะใช้จอยได้ด้วยนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ต่อจอยไว้มันเลยไม่ขึ้นมาเท่านั้นเองส่วนอีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำคือตั้งค่าการต่อสู้ เพราะว่าบางทีมันล็อกเป้าให้เราโมั่วๆซั่วๆอาจจะไม่โดนใจเราอาจจะมาทำการล็อกเป้าด้วยตนเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดกันละกันเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับ ใครที่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็แวะเวียนมาบอกกันได้เลยครับ